ทานด้วยกันนะคะ TongRerd Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับต้องอีกแล้วนะคะใน TongRerd Channel นะคะ เชื่อว่าช่วงนี้หลายๆคนคงต้องอยู่ที่บ้านกันแน่นอนค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทราบดีกันว่าประเทศไทยของเราตอนนี้นะคะ อยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในระลอกที่ 3 อยู่นะคะ ต้องก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดครั้งนี้ ซึ่งตอนนี้ต้องก็อยู่บ้านมาได้ครบ 1 เดือนเต็มแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเมษายนจนมาถึงตอนนี้คือวันที่ 30 เมษายนนั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่บ้านเนี่ยก็อยู่ทั้งวันเลย เรียกได้ว่าทำงานที่บ้าน 100% work from home จากที่บ้าน ดังนั้นพออยู่ที่บ้านทั้งวันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ การทานข้าว จะทานยังไงอะนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็ต้องเลือกใช้บริการ การสั่งอาหารออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Line Man Grab Food Food Panda แบบนี้นะคะ และต้องก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ใช้บริการพี่ๆ Grab เหล่านี้ทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะ และเมื่อสั่งอาหารมาแล้วก็ต้องมานั่งกินคนเดียว มานั่งทานคนเดียวซึ่งมันเหงามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องก็เลยคิดว่าเอ๊ะ มาชวนเพื่อนๆทานข้าวไปด้วยกันก็น่าจะหายเหงาหายเบื่อไปได้บ้างนะคะ ก็เลยกลายมาเป็นคอนเทนต์ที่เพื่อนๆรับชมอยู่ตอนนี้นั่นเอง ซึ่งต้องนะคะก็ขอตั้งชื่อคอนเทนต์นี้ว่าทานข้าวด้วยกันค่ะ <laughs> ก็คงจะไม่ใช่เป็นคลิป Mukbang ที่มากินโชว์กินจุให้เพื่อนๆดูคงไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ คงเป็น feeling ที่แบบว่ามาชวนเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันนั่งเม้าท์มอยสารทุกข์สุขดิบเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมหรือในชีวิตของเราพร้อมกับการทานข้าวไปด้วยกัน หรืออาจจะมีการรีวิวอาหารที่ทานในวันนั้นด้วยว่ารสชาติเป็นยังไงเพื่อนๆไปลองทานลองสั่งดูกันไหมแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นประเดิมกันด้วย episode แรกของทานข้าวด้วยกันค่ะ กับเมนูโปรดของต้อง ซึ่งบอกได้เลยว่าอย่างน้อย1สัปดาห์ต้องทานเมนูนี้1ครั้งนะคะ เมนูที่ว่าก็คือแหนมเนืองนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องจะชวนเพื่อนๆมาทานแหนมเนืองด้วยกันนะคะ ซึ่งร้านที่ต้องสั่งมาเนี่ยต้องสั่งมาเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ พอได้ทานครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่ารสชาติมันอร่อยถูกปากมากๆนะคะ ดังนั้น สัปดาห์นี้ก็เลยสั่งมาทานอีกครั้งหนึ่งก็เลยถือโอกาสชวนเพื่อนๆมาทานด้วยกันเลยนะคะ แหนมเนืองที่ต้องสั่งมานะคะ ก็คือร้านกู๊ดแหนมเนืองค่ะ อยู่แถวพหลโยธินนะคะ โดยเวลาสั่งมาเขาจะแพ็กเกจจิ้งมาในแบบเป็นลักษณะของกล่องพัสดุแบบนี้เลยนะคะ โดยเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าด้านในของแหนมเนืองชุดเล็กจากร้านกู๊ดแหนมเนืองเขาให้อะไรกันมาบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปจัดใส่จานแล้วมากินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแหนมเนืองด้วยกันเลยค่ะ
ซึ่งชอบ packaging เขามากเลยคือมันทำให้เรารู้ว่าแบบมันถูกสุขลักษณะแน่ๆนะคะ เพราะว่าห่อใส่กล่องมาอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็มีการแปะป้ายระวังแตกมาด้วยนะคะ ดังนั้นการขนส่งก็ เชื่อมั่นแน่ๆว่าของด้านในจะไม่เสียหายมาแบบนี้เลยนะคะ
โดยมีแบบวิธีการกินมาให้ด้วยนะคะ <laughs> มาดูภายในกันก่อน ถุงนี้คือผักสดนะคะ ก็มีการ ใส่ถุงพลาสติกมาแล้วก็ห่อด้วยกระดาษ ภายในเป็นผักต่างๆ เดี๋ยวต้องจะล้างผักให้เพื่อนๆดูด้วยอีกทีหนึ่งนะ นี่คือผักสด แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ ซึ่งใส่ขวดมาแบบนี้เลย ได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็น ตัวแหนมเนืองค่ะ มีทั้งหมด 5 ไม้นะ เห็นแบบนี้คือเยอะมากๆเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้คงเป็นแผ่นแหนมเนือง ซึ่งในชุดเล็กเขาจะให้มา 1 ชุดแบบนี้ แต่ต้องสั่งเพิ่มมาอีก 1 ชุด เพราะว่าครั้งที่แล้วที่ต้องสั่งมาทานนะคะ แผ่นแป้งมันหมดก่อนนะคะ แต่แหนมเนืองกับผักยังเหลือเยอะอยู่เลย รอบนี้ก็เลยขอสั่งมาเพิ่มมาอีก 1 ชุดสำหรับแป้งห่อนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นก็จะเป็นตัว ผักต่างๆที่หั่นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นกล้วยดิบค่ะ แล้วก็มีแตงกวานะคะ แตงกวาคืออันนี้ แล้วก็มีมะม่วงดิบ ส่วนถุงนี้จะเป็น กระเทียมที่หั่นให้แล้ว พริกที่หั่นให้แล้วเรียบร้อย มีถั่วลิสงบด แล้วก็มี พริกค่ะที่สับมาให้แล้วเรียบร้อย ทั้งหมดนี้ก็จะได้มาภายใน 1 ชุดเล็กนะคะ ซึ่งราคาอย่างที่บอกไปก็ 265 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างผักแล้วก็จัดจานนะคะ แล้วก็มาทานด้วยกันค่ะสำหรับแหนมเนืองมื้อนี้ เดี๋ยวเรามาล้างผักกันนะคะเพื่อนๆ
ซึ่งอย่างที่บอกผักที่ได้มาเขาจะห่อใส่ถุงแบบนี้มา ซึ่งตรงนี้เขาก็ซีลมาอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างก่อนเลย แม้ว่าเขาจะล้างมาให้แล้วก็ตามนะ แต่ยังไงซะเพื่อความสะอาดอีกรอบนึงเราก็ควรที่จะล้างเองด้วยอีกรอบนึงนะคะ พอแกะออกจากถุงพลาสติกก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยห่อมาในกระดาษแบบนี้นะคะ มาดูว่าผักที่ได้ได้ผักอะไรบ้างนะที่จะใช้ห่อกับแผ่นแป้งแหนมเนือง
ผักที่ได้ก็จะมี ผักสลัดที่เป็นตัว ผักกาดหอมสีเขียวแบบนี้นะคะ ผักกาดหอมได้เยอะเลยนะคะสำหรับตัวผักกาดหอมซึ่งทุกคนก็น่าจะชอบทานผักชนิดนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นผักที่มีกลิ่นหอมต่างๆนะคะก็จะเป็น สะระแหน่นะคะนี่คือสะระแหน่นะ แล้วก็จะมีผัก เขาเรียกว่าผักชีฝรั่งนะคะผักชีฝรั่ง แล้วก็ ผักตัวนี้ที่ใบเรียวๆแบบนี้นะคะที่บ้านต้องเขาจะเรียกว่าผักแพรวแต่ไม่แน่ใจว่าบ้านเพื่อนๆเรียกผักอะไรกันนะ แล้วก็ผักอีกหนึ่งชนิดก็จะเป็นตัวโหระพานั่นเองนะคะอันนี้ก็คือผักที่ให้มาดังนั้นก็แช่ไว้สักพักก่อนนะคะก่อนที่เราจะมาจัดใส่ตะกร้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานนั่นเองนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆคือแหนมเนืองจากกล่องเมื่อกี้ที่ต้องได้ทำการจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วน่ารับประทานไหมคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับเมนูแหนมเนืองของเรา ทานด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นที่จะทานแผ่นแป้งอันเนี้ยมันแข็งนะคะมันไม่สามารถ กัดแล้วทานไปได้เลยนะมันต้องแช่น้ำก่อนนะคะเอาแผ่นแป้งแช่น้ำก่อนเนาะซึ่ง เวลาแช่เนี่ยอย่าแช่ไปทั้งปึ้งนะเพราะบางคนน่ะแช่ไปทั้งปึ้งถ้าแช่ไปทั้งปึ้งแบบนี้ค่ะมันจะทำให้แผ่นแป้งเนี่ยติดกันและกลายเป็นก้อนแป้งในที่สุดก็จะเสียไปเลยนะคะทานไม่ได้นะคะดังนั้นเวลาแช่เนี่ยให้แช่ทีละแผ่นก็พอนะคะ แผ่นแป้งเริ่มได้แล้วนะคะ พอได้แผ่นแป้งปุ๊บเดี๋ยวเอาสอนขั้นตอนการกินนิดนึงเนาะพอได้แผ่นแป้งปุ๊บนะคะก็วางแผ่นแป้งลงไปก่อนเลยนะคะ วางแผ่นแป้งลงไปแบบนี้ หลังจากนั้นก็วางผักลงไป
ซึ่งผักไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผักใบใหญ่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะอยู่ในห่อของแผ่นแป้งอยู่ดีนะคะวางไปทีละอันผักกาดหอม โหระพา ผักชีฝรั่งสะระแหน่นะคะ ก็ใส่ได้ตามชอบเลยแล้วก็อีกผักหนึ่งผักแพรวผักแพรวไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่าแพรวหรือแพรวนะคะ แล้วก็ถ้าบ้านใครเรียกว่าผักอะไรก็บอกกันได้นะคะ แต่หอมมากเลยใส่ผักเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากใส่ผักแล้วนะคะเราก็ใส่ตัวแหนมเนืองได้เลยนะคะใครจะใส่ทั้ง1ชิ้นนี้เลยก็ได้หรือว่าจะแบ่งครึ่งก็ได้แต่คำแรกขอใส่1ชิ้นเลยละกันนะคะ
หลังจากนั้นก็เป็นกล้วยดิบค่ะ ก็จะให้รสออกฝาดๆหน่อยแต่ไม่ขมนะคะ แล้วก็เป็นมะม่วงดิบก็จะให้ความกรุบกรอบแล้วก็รสเปรี้ยว แล้วก็แตงกวาก็เพิ่มความฉ่ำน้ำให้กับตัวแหนมเนืองของเรา แล้วก็อย่าลืมกระเทียมค่ะ แล้วก็เป็นพริกนะคะ จับแล้วอย่าเอาไป โดนตานะ แสบนะ <laughs> ว่าพริกหั่นมาแล้วนะคะ โอเค
หลังจากนั้นก็น้ำจิ้มค่ะ ก็คนให้เข้ากันก่อนนะ ตัวน้ำจิ้มเนี่ยเป็นน้ำจิ้มที่อร่อยมากเลยบอกไม่ถูกนะคะ นี่กินเป็นครั้งที่2เนาะ อร่อยมากติดใจ ออกน้ำจิ้มออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ก็ใส่ลงไป แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ตัวแหนมเนืองที่เตรียมห่อแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย น่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จับตัวแป้งทั้ง4มุม 4ด้านนะ มาเข้าด้วยกัน แบบนี้ โอเค ก็จะได้แหนมเนืองประมาณนี้นี่เองค่ะ ก็เตรียมรับประทานแล้วนี่คือ1คำนะคะ น่าทานมากๆเลย เรามาลองชิมคำแรกด้วยกันนะคะ ขอปิดปากนิดนึงนะ อร่อยมากค่ะ เป็นแหนมเนืองที่แบบ อร่อยจริงๆอ่ะ ไม่ได้ยอนะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะคลิปเนี้ย ทานครั้งนี้เป็นครั้งที่2 เพราะว่าติดใจจากครั้งแรกค่ะ อร่อยจริงๆ ผักสดกรอบนะคะ ตัวแหนมเนืองก็รสชาติกลมกล่อม และเด็ดสุด ต้องยกให้ น้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มมีความ หวานนำนะคะ แต่ไม่หวานมาก มีหวานมีเค็มอยู่ในนี้แล้วหอมมาก ไม่รู้หอมกลิ่นอะไร มีกลิ่นเฉพาะตัวมากเลยค่ะ พอแบบรวมอยู่ในคำแหนมเนืองหนึ่งคำแล้วมันคือแบบ มันสุดจริงๆ เรามาต่อที่คำที่2กันนะคะ
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark. Won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my
อร่อยมากเลย
waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight so Around us, you look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name like ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, falling in with you. Not the only one doing me. You already feel it there.
พร้อมแล้วก็อ้ำเลย จ้า
Tell me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know? You look into my eyes and felt a feeling.
อืม
And nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you.
อืม คำต่อไปเลยจ้า
But the moon is lonely. Oh yeah, the moon is all around us. You look into my eyes, together feel so high.
อืม
To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight.
อืม
Let me if you want tonight. Let me
กำลังตั้งใจห่อกำลังตั้งใจห่อ
Let me if you want tonight. Let me if you want tonight.
ทานด้วยกันค่ะ
Ooh, I think it's slowing down now. More give me a hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy.
หนึ่งห่อเพลินๆนะคะ
Baby, I
อย่างที่บอกแต่ว่าเมนูนี้ทานคนเดียวก็จะแอบเหงาหน่อยเนาะ ไม่งั้นต้องก็คงไม่มาชวนเพื่อนๆกินด้วยกันทาง YouTube หรอกนะคะ
Into my eyes, together feel so high.
จะได้มีเพื่อน เมา
To make up with your twilight, my only, my best.
หรือใครอยากแนะนำให้กินอะไรให้ดูบอกได้นะคะ
You fall into my love.
เดี๋ยวเผลอๆทำไปกลายเป็น channel ที่ทำ mukbang
Tonight.
คงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ มานั่งเมาส์นั่งคุยกินข้าวกันกินข้าวเป็นเพื่อนกันเฉยๆเนาะนี่อีกคำนึงจะได้แล้ว
Let me if you want tonight. Let me if you want tonight, tonight. Let me if you want tonight.
สดชื่น <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเมนูแหนมเนืองในวันนี้ที่ต้องได้ชวนเพื่อนๆให้มาทานด้วยกันหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะและถ้าใครอยากลองทานบ้างก็ลองไปสั่งดูได้นะใน Grab Food Line Man มีหลากหลายร้านให้เลือกเลยทีเดียวค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe ให้ต้องด้วยนะคะและหวังว่าต้องจะได้กลับมาทำคลิปเกี่ยวกับการกินอาหารแบบนี้ให้ได้ดูอีกครั้งในครั้งต่อไปเนาะฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
TongRerd Channel กด Subscribe กันด้วยนะ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งจ้า